ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองใครจะดูแล ถ้าเราไม่รักตัวเองใครจะรักเรา บอกว่าคนนั้นไม่รักผัวไม่รักเราพ่อไม่รักเราแม่ไม่รักเราเมียไม่รักเราลูกไม่รักเราพวกเธอคิดผิด เราต้องรักตัวเองซะก่อน อัตหิอัตโนนาโถนี่ไงเห็นไหมพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติตนแลเป็นที่พึ่งของตน ต้องรักตัวเองให้มาก อย่าพึ่งไปสนใจกับคนอื่นเอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งเสียก่อนแต่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อหมู่ต่อพวกต่อญาติพี่น้องวงศาคณาญาติก็ยังเสมอต้นเสมอปลายแต่พูดถึงให้ดูแลตัวเองคำว่ารักตัวเอง รักสงวนตัวเองไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะฟังให้ถูกนะฟังให้ดีนะฟังให้เป็นธรรมนะไม่ใช่การเห็นแก่ตัว เหมือนกับเราหิวข้าวนี้ จะเป็นจะตายอย่างนี้ เราก็ต้องดูแลตัวเอง หิวข้าวเราต้องกินเอง คนอื่นเขาหาให้เรากินป้อนเราไม่ได้ เราต้องกินเอง ร้อนเราก็ต้องเข้าที่ร่มเพื่อพักผ่อน หนาวต้องหาผ้าห่มเราต้องดูแลเราเองเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วใครจะมารู้ว่าเราเป็นยังไง เสียใจ เมื่อเราเสียใจเราก็ต้องดูแลตัวเองหาสิ่งที่ทำให้ความเสียใจนี้อันตรธานสิ้นไป จิตใจ หงุดหงิดงุนง่านเป็นบาปอกุศลก็หาบุญกุศลแห่งความชุ่มชุ่มเย็นเข้าไปสู่ที่ใจเราต้องดูแลของเราเองนี่รักตัวเองแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัว แต่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยสิ่งของต่างๆนั้นมีตลอดตลอดตลอด เราต้องเข้าใจนะลูกคำว่ารักตัวเองรักแบบนี้ ตัวเองจะตลอดรอดฝั่งหรือไม่เดี๋ยวนี้ตัวเองทุกข์ใครจะมารักเราใครจะมารู้เราไม่มีใครรู้เราเท่ากับที่เรารู้ว่าเดี๋ยวนี้เราทุกข์ ก็เหมือนที่เรามีความสุขนี่ เราต้องรู้ว่าเดี๋ยวนี้เรามีความสุขไม่มีใครเขารู้ว่าเรามีความสุขแบบไหน มันก็เรามีความทุกข์เขาก็ไม่รู้ว่าเรามีความทุกข์แบบไหนเพียงเห็นกิริยาหน้าตาก็บอกว่าเรามีความทุกข์แค่นั้นแต่เราทุกข์แบบไหนเรารู้แก่ใจของพวกแก่แก่ใจของเราเองเราสุขแบบไหนเราสุขแค่ไหนเราก็รู้แก่ใจของเราเองไม่มีใครรู้ได้นี่ที่เรียกว่าดูแลตัวเอง ให้รักตัวเองเมื่อตัวเองมีความทุกข์ก็ต้องหาวิธีแก้ไข อย่าไปคิดว่าคนนั้นแก้ไขได้ครูบาอาจารย์แก้ไขได้เออไปรดน้ำมนต์เออก็จะสามารถทำให้ทุกข์ตัวนี้หายไปทุกข์ตัวนี้มันอยู่ในใจของพวกเรา อาจจะเป็นกำลังใจเพียงนิดหนึ่ง แค่นั้นเองแต่ทุกข์ตัวนี้มันไม่หายไป ได้เพียงกำลังใจท่านก็ช่วยให้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากๆว่าจะทำยังไงจึงจะทำให้ทุกข์ตัวนี้อันตรธานสิ้นไปจากหัวใจดวงนี้ได้ มันขึ้นอยู่ที่เราเท่านั้น นี่ครับว่าดูแลตัวเองรักตัวเองรักแบบนี้ ถ้าเราไม่รักตัวเองดูแลตัวเองแล้วใครจะดูแลเราใครจะรักเรา ตายแล้วก็ตายเอง สุขทุกข์เราก็สุขทุกข์เอง เกิดเราก็เกิดเองคนหนึ่งก็เกิดแทนเราไม่ได้ คนหนึ่งก็ตายแทนเราไม่ได้คนหนึ่งก็มาทุกข์แทนเราไม่ได้ คนหนึ่งก็มาสุขแทนเราไม่ได้นั่นเห็นไหมนั่นแหละที่พระพุทธเจ้า ทำไมต้องให้แผ่เมตตาให้ตนเองซะก่อน นี่ให้รักตัวเองให้มากๆลูกดูแลตัวเองให้ดีที่สุด คนอื่นจะไปคนอื่นจะเป็นยังไงหมู่คณะพวกพ้องญาติวงศาคณาญาติจะเป็นยังไงอ่ะเรื่องของคนอื่น เราก็ดูแลกันเป็นธรรมชาติธรรมดาแห่งการอยู่ร่วมกันในทางโลกแต่ใจของลูก สุขทุกข์ลูกต้องดูแลตัวเองรักตัวเอง จะทำยังไงจึงจะพ้นวิกฤตตรงนี้ได้ ช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงเทศกาลที่คนเรานั้นคิดว่าการสวนเสเฮฮาสรรเสริญ เยินยอในหมู่ในพวกในการสวนเสเฮฮากินเหล้าเมาสุราดีที่สุดแต่ชาวพุทธเรา คิดผิด ตัวนี้ไม่ใช่วิสัย ตัวนี้เป็นการส่งนอก เป็นการทำลายสุขภาพเป็นการทำลายจิตใจของตัวเองโดยใช่เหตุ บางทีก็หลงโลกหลงทางไปเลยสร้างความชั่วสร้างบาปหาผามเพิ่มจนไม่มีวันที่สิ้นสุด คิดว่าจะสามารถที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข มันเป็นไปไม่ได้ ทุกทุกต้องเสียเงินเสียทองไปโดยใช่เหตุ ทุกต้องเกิดปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง ทุกเพราะขาดสติต้องทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจรู้ตัวเองในบางครั้งก็สายเกินแก้สายไปซะแล้ว ไม่เหมือนผู้ปฏิบัติธรรมนั่นผู้ใฝ่ใจในธรรม ผู้หวังบุญหวังกุศลทำให้จิตใจชุ่มเย็นโดยแต่เดียวนี่ผู้นี้ดีที่สุด ดังที่หลวงปู่ได้กระทำมาตั้งแต่ของฆราวาสนั่นแหละเวลาที่อายุยี่สิบเก้าปีนี้เรายุติทุกสิ่งอย่าง ปฏิบัติธรรมแม้หากไม่มีสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมหลวงปู่ก็ทำของหลวงปู่อยู่ที่บ้าน เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเพราะเราอยู่ตลอดนี่ใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ว่าหลงทางโลกนี่นั่นจิตใจที่ว่ามันเล่าร้อน มันก็จะชุ่มเย็นมาเรื่อยๆชุ่มเย็นมาเรื่อยๆเห็นไหมนี่เรียกว่าใจเป็นตึกแผ่นแน่นหนา นั่นทานบารมีก็ลงที่ใจนะ ศีลบารมีก็ลงที่ใจภาวนาบารมีก็ลงที่ใจนั่นเรียกว่าใจเป็นสมาธิใจตั้งมั่นในบุญในกุศล นี่หลวงปู่ทำมาตั้งแต่ของฆราวาสเนี่ย พูดให้ลูกหลานฟังช่วงเทศกาลปีใหม่ และปีนี้ก็เป็นปีที่ บอกว่าปีที่ดีที่สุด ดีที่สุดแบบไหนดีที่สุดตั้งแต่ต้นปี หกสิบหกมา เราสร้างคุณงามความดีมาตลอด ดีที่สุดสำหรับพวกเรานะที่เป็นเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เนี่ยดีที่สุดละเราไม่เห็นว่าลูกนี่ฟุ้งเฟ้อเหิมทางโลกไม่เห็นว่าลูกนี่ยุ่งเหยิงวุ่นวายทางโลกนั่นเห็นหน้ากันอยู่ตลอดเห็นหน้ากันอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นปีหกสิบหกจนถึงปลายปีหกสิบหก เห็นไหมบุญกุศลตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ปีหกสิบหกต้นปีหกสิบหกที่สร้างมาเท่าไหร่อ้าวจิตใจของลูกชุ่มเย็น ไม่กระตือรือร้นฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายในทางโลกอยู่เป็นปกติเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดี ทางโลกก็พอดีไงทางธรรมก็พอดีนี่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีไม่เห็นว่าลูกเรานี่เป็นจิตใจฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมที่บอกว่ากดดันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีมีแต่ความสุข สุขเกิดขึ้นใน การประพฤติปฏิบัติแห่งมหาบุญมหากุศลลองคิดดูนะนี่สุขตัวนี้สุขที่เลิศสุขที่ประเสริฐที่สุดเป็นสุขที่ที่พวกเราได้กระทำมาแล้วตั้งแต่ต้นปีหกสิบหกจนถึงปลายปีหกสิบหก นี่ต้นปีเนี่ยและปลายปีหกสิบหกใกล้จะถึงต้นปีหกสิบเจ็ดนะมาพิจารณาดูนะลูกนะ บุญกุศลที่เราสร้างมานั้นเท่าไหร่แล้วนั่น บุญกุศลที่สร้างมาครบสมบูรณ์หนึ่งปี เราได้แล้วซึ่งใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ใจเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ไม่ยุ่งเหยิงภายในหัวใจ ไม่มีคำว่าไปนับถือพวกภูตผีปีศาจเป็นอาจารย์ไม่มีคำว่าไปนับถือพวกพญาครุฑพญานาคเป็นอาจารย์ไม่มีคำว่าไปนับถือพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่พวกร่างทรงเป็นอาจารย์ไม่มีมีแต่นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนี่เป็นบุญมาตั้งแต่ ต้นปีหกสิบหก จนถึงปลายปีหกสิบหกเห็นไหมนี่บุญเต็มแล้วในปีนี้เหลือต้นปีหกสิบเจ็ด เราพร้อมแล้วตอนนี้ เราพร้อมตั้งแต่ปีหกสิบหกคือเตรียมก็เหมือนที่หลวงปู่พูดให้ฟังว่าหลวงปู่เตรียมตั้งแต่ปียี่สิบเก้าอยากบวชที่สุด เดินจงกรมนั่งภาวนาไม่มีคำว่าได้พักผ่อน มีสติ อยู่ในตัวทุกเมื่อมีคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดจิตรวมอยู่เสมอ ไม่มีคำว่าบอกแบก หากแม้ในช่วงปีนั้นยังไม่รวมลงถูไอสู่ถีติจิตแต่ว่าจิตจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นสมาธิอยู่ในตลอดอยู่ตลอดไม่มีคำว่าฟุ้งเฟ้อเห่อทะเยอทะยานอยากแบบที่ขาดสติ ถ้าทะเยอทะยานอยากก็มีสติ เอาอยู่ในกรอบซึ่งคุณงามความดีในทางโลกอยู่ในกรอบของศีลห้า เวลาที่ถือศีลแปดก็อยู่ในกรอบของศีลแปด ถ้าทะเยอทะยานอยากนะถ้าพูดถึงทะเยอทะยานอยากทางโลกนะในสมัยที่หลวงปู่อยู่ทางโลกก็เลยนำสิ่งที่ดีๆมาเล่าให้สู่ลูกสู่หลานฟังว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้เราก็มีการสวดมนต์ข้ามปีเหมือนเดิมก็เราเตรียมพร้อมพร้อมอีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลปีใหม่